สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีสำหรับการประกันรายได้ยางพารา แย้มออกมาแล้วนะคะว่าเฟส 2 หรือว่าระยะที่ 2 มีแน่นอนต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ นายสุนทรรักรงค์กรรมการคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ในสัดส่วนผู้แทนเกษตรกรชาวสวนยาง ในฐานะเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทย เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าที่ประชุมบอร์ดกยท.ได้มีประชุมคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย นัดพิเศษ มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2 ซึ่งกยท.จะต้องเสนอโครงการไปยังที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ และขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีต่อไปในเร็วนี้ นายสุนทรกล่าวเพิ่มเติมว่า อย่างไรก็ดีในรอบนี้เพื่อลดผลกระทบไวรัสระบาด ทางบอร์ดได้เสนอวิธีการจ่ายเงินชดเชยการประกันรายได้ใหม่ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้สม่ำเสมอในภาวะวิกฤตนี้ และลดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกร โดยจะเสนอให้จ่ายทุกเดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยาง ตลอดระยะเวลาของโครงการ 6 เดือน ทั้งนี้เกษตรกรจะเข้าร่วมโครงการนี้จะต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 งบกว่า 3.4 หมื่นล้านบาท เกษตรกรจำนวน 1.73 ล้านราย พื้นที่ 19.4 ล้านไร่ ทั้งนี้กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ระยะ 6 เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 ถึงเดือนกันยายน 2563 สำหรับการคำนวณค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนก็คือ ราคาที่ประกันรายได้ ลบกับราคากลางอ้างอิง การขาย นำไปคูณกับปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยางก็คือตามเนื้อที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางกยท.ไว้แล้วนะคะ อันหนึ่งคือ นโยบายประกันรายได้เกษตรกรได้ถูกบรรจุให้เป็น1ใน 12 นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งขับเคลื่อนโดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นับว่าเป็นนโยบายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรทั่วประเทศ ครอบคลุมพืชเศรษฐกิจสำคัญ 5 ชนิดได้แก่ ปาล์มน้ำมัน ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง และข้าวโพด แล้วที่สำคัญก็คือ นโยบายนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศอีกด้วย ค่ะและนี่ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ที่จะมีโครงการประกันรายได้ระยะที่2นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ถามเข้ามาในคลิปที่แล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนในรอบแรกได้ครบทั้ง3รอบ แล้วยังจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการระยะที่2หรือไม่ อันนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะพยายามหาข้อเท็จจริงมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านได้ทราบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับข่าวสารชาวสวนยาง ถ้าเกิดว่าถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ